ก็มาพบกับผม AZzXic Tv นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น เออไม่ได้เล่นหรอก มารีวิวมาครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดศูนย์ นะครับ Alpha บี สาม แหละอะ ที่จะได้อ่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ทำโคตรนานเลยครับ สี่ห้าวัน สองสามวันเนี้ยไม่ได้ทำคลิป อะไรอะ เกมอะไรต่างๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวก็จะแจกลิงก์ทิ้ง ไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ถ้าหากอยากโหลดก็โหลดใต้คลิปเลยนะครับ เออแล้วจะอธิบายทำทำหาอะไรเออ มาดูกันมีอะไร อืม นี่นะครับสำหรับ skin ผม นี่ เนี่ยมันก็ยังมี bug อยู่นะครับ เดี๋ยวนะปรับวิวก่อน ผมว่ามันก็ยังมี bug อยู่นะ ไม่เชื่อลองดูนะ ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆเลย นะมา บั๊กมันก็ยังเยอะอยู่ เราจะมาดูการแก้บั๊กกันนะครับ ว่าจะแก้บั๊กอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่บั๊กที่ยังไม่ทันได้แก้ไขนะฮะ คือมันจะโหลดช้า และดูการขุดนะฮะ เห็นไหมครับ ขุดช้ามาก อืม ซึ่งก็ไม่มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวจะ ดูการแก้บั๊กก่อน นั่นมีอะไร อืมซีดนี้ก็ดีนะ มันมีป่าเยอะว่ะ เออ อ่า อืม ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก มาแจกลิงก์บวกรีวิวด้วยนะฮะ อ่า นี่ จะมีไข่กระต่าย นี่ฮะ spawn rabbit นะฮะ อ่า อืม นี่กระต่าย อืม เป็นไง skin ผมอะ โหดไหม อ่า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ อ่า บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวบีน่ากลับมารีวิวใหม่นะครับ บ๊ายบาย